สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อผมในช่องอ้ายดิวคือเก่านะครับพ่อแม่พี่น้อง กะจากที่ห่างหายกันไปพักหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง ห่างหายกันไปพักหนึ่ง อ้ายดิวก็ติดงาน งานก็หลายนะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นช่วงหน้าร้อนแล้วมัน อ้ายดิวบ่ค่อยได้ออกไปไสนะครับ บ่ค่อยได้ออกไปไสเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปลงนะครับ เพราะว่าเฮาช่วงมันหน้าร้อน เวลาเฮาเลิกงานมาซี้ครับ เลิกบ่าย 2 นี่ อุณหภูมิมันก็ยังอยู่ 30 36 37 นะครับ แล้วบัดนี้มันจั่งใดมันร้อนนะครับ ออกไปข้างนอกบ่ได้นะครับ มันบ่คือหน้าหนาวนะครับ บรรยากาศมันดีนะครับ หน้าร้อนอยู่บ้านมันก็เฮ็ดคลิปบ่ได้นะครับ เฮ็ดคลิปบ่ได้ เพราะว่าเฮาอยู่ส่วนรวม อยู่คนหลายนะครับ ก็เฮาก็บ่อยากเสียงดังนะครับ บ่อยากเสียงดัง ก็ให้เกียรติเพื่อนร่วมงานนำกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อ้ายดิวกลับมาแล้วครับ กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว ก็มื้อนี้วันหยุดนะครับ กลับมาแล้ว ก็หวังว่า FC ทุกคนก็ยังบ่ลืมอ้ายดิวนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ยังบ่ลืมกันนะ ผู้ใดคิดฮอดอ้ายดิวแน่ก็คอมเมนต์กันเข้ามาบอกอ้ายดิวแน่นะครับ ว่าผู้ใดยังคิดฮอดกันอยู่นะ ครับผม มื้อนี้มี FC ท่านหนึ่งครับ ทักเข้ามาถามอ้ายดิว ทักเข้ามาถามว่า มาเฮ็ดงานอิสราเอลครับ มาเฮ็ดงานอิสราเอล แล้วค่าใช้จ่ายทั้งเบิดประมาณเท่าใดนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งเบิดประมาณเท่าใด ตอนนี้อ้ายดิวก็อยู่ออฟฟิศนะครับ ออฟฟิศอ้ายดิวนะ ออฟฟิศของบริษัทอ้ายดิวนะครับ อ้ายดิวจะมาเว้าคร่าวๆ คร่าวๆ สู่ฟังนะครับ ก็มันก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ค่าใช้จ่ายก็จะประมาณนี้นะ ถ้ามีเงินอยู่ประมาณ 100,000 ครับ อ้ายดิวว่าให้เก็บเงินประมาณ 100,000 100,000 นี่คือพอเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง 100,000 นี่คือพอเลย แบบว่า ในการใช้จ่าย เดินเรื่อง ตรวจโรค ทุกอย่างนะครับ ค่าเดินทาง ค่าหยังทุกอย่างครับ แล้วก็เงินเอามาไว้กินนะครับพ่อแม่พี่น้อง ประมาณ 100,000 นะครับ อันนี้ดิวจะบ่บอกแล้วว่า มันมีค่าหยังแน่นะครับ คร่าวๆ นะครับ คร่าวๆ ก็คือแบบว่า ตรวจโรคประมาณ 2-3 พันนะครับ ค่าทุกอย่างนะครับ ที่ใช้จ่าย บ่แม่นค่าเงิน บ่แม่นเงินที่เอามากินนะครับ ค่าสมัครค่าหยังเนี่ยครับ ค่าบริษัทเขาจัดหางานให้เฮาเนี่ยครับ ก็ประมาณ 70,000 นะครับ 70,000 ต้นๆ 73,000 74,000 นะครับพ่อแม่พี่น้อง รุ่นอ้ายดิวนะครับ ประมาณ 73,000 74,000 เงินติดตัวมากินก็ประมาณจัก 20,000 นะครับพ่อแม่พี่น้อง 20,000 นี่พอเลยนะครับ พอเหลือ เหลือเลยนะครับ ก็มีเงินอยู่จัก 100,000 นะครับ 100,000 เนี่ยคือแบบเฮามาอิสราเอลนี่แบบสบายๆ เลยนะครับ เฮาก็บ่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินหลายนะครับ จัก 100,000 เนี่ยก็พอแล้วนะครับ ถ้าผู้ใดมีเงินทุนอยู่ก็ดีนะครับ ถ้าผู้ใดบ่มีเงินทุนอยู่ก็ อ้ายดิวก็บ่แนะนำให้ไปกู้หลายนะครับ บ่แนะนำให้ไปกู้หลาย 100,000 มันก็พอแล้วนะครับ ถ้าเฮาไปกู้มาจัก 2-3 แสนจั่งซี้ มันออกมามันก็บ่ค่อยได้ใช้นะครับ เสียงรถผู้ใดมาเนาะครับ <laughs> มันก็บ่ได้ใช้หลายขนาดนั้นนะครับ ประมาณ 100,000 นี่คือเหลือนะครับพ่อแม่พี่น้อง เหลือ เหลือ แล้วถามว่ามาเฮ็ดงานอิสราเอล มันจั่งใดนะครับ มันพอเฮ็ดบ่ เป็นหยังเขาคือว่าคนเก่ารังแกคนใหม่ คนใหม่บ่เชื่อฟังคนเก่าจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ โอ้ อันนี้ดิวเว้ายากนะครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ผมก็เว้ายากคือกัน มันจั่งใดล่ะ คนเฮาร้อยพ่อพันแม่นะครับ เขาเจ้ามาอยู่นำกันเนาะ ร้อยพ่อพันแม่ เฮาบ่รู้จักนิสัยกันนะครับ บ่รู้จักนิสัยกัน มันก็ปกติของคนเก่าแหละครับ คนเก่าเขาเจ้าเป็นงานเนาะ เจ้าเป็นงานกว่าเขาเจ้า เจ้าเก่ง เขาเจ้าเก่งสนามแล้วนะครับ ประมาณนั้น เฮามาเฮาก็ใหม่ๆ อยู่ ถ้าเขาบอกเฮาแล้วเฮาบ่ฟังเขาจั่งซี้ครับ เขาบอกเฮาแล้วเฮาบ่ฟังเขา เขาก็จะมีอาการแหน่จักหน่อยนะครับ เขาก็จะมีอาการแหน่จักหน่อย เพราะว่าเฮามาใหม่ เฮาก็ต้องฟังคนเก่าก่อนนะครับ มันเกินเลยกว่านั้น เฮาก็ มันมีทางออกอยู่แล้วครับ มันมีทางออก บ่ต้องไปย้าน อย่าไปคิดย้านขนาดนั้นครับ แต่คันเฮาหยังอิหยังก็บ่ฟังเขา อิหยังก็เฮ็ดตามใจลำเพยเจ้าของ ยามมื้อเช้ามาก็บ่อยากตื่นพร้อมเขา มาสายกว่าหมู่จั่งซี้ ยามมื้อแลงก็จอดก็สิเลิกแต่ก่อนเขาจั่งซี้ อันนั้นมันสมควรครับ สมควร แต่คันรุ่นพี่เขารังแกคักอีหลีก็ มันมีทางออกครับ ย่างเข้าหานายจ้างเฮาเลยว่าเฮาถืกอิหยังแหน่ ถืกรังแกจั่งใด เป็นจั่งใด จั่งซั้นจั่งซี้ เฮาเข้าไปหาเขาเลยได้นะครับ คุยกับเขา เว้าสู่เขาฟังว่าเป็นหยังนะครับ เขาก็สิรับเรื่องไว้นะครับ เขาสิรับเรื่องไว้ เขาบ่ปล่อยเฮาดอกครับ เขาบ่ปล่อยเฮาถืกรังแกขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเขาจ้างเฮามาเพื่อที่จะให้เฮาได้เฮ็ดงานให้เขานะครับ ถ้าเฮาบ่โอเคกับหน้างานของเฮา หรืองานที่เฮาเฮ็ดอยู่มันจั่งใดล่ะ บ่ค่อยเต็มที่ให้เขานะครับ มันเกิดเรื่องหยังขึ้นเขาก็สิรับเรื่องไว้นะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นดู๋ๆ ก็ ผู้นั้นล่ะครับ ผู้ที่รังแกเจ้าล่ะสิซวยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ประมาณนั้นนะครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้ อ้ายดิวก็สิมาบอกนี่แหละครับ มาเว้าสู่ฟังว่า มาเฮ็ดงานอิสราเอล ค่าใช้จ่ายเท่าใดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่คันผู้ใดอยากรู้ข้อมูลที่แท้จริงนะครับ ข้อมูลที่แท้จริงว่ามันต้องได้ใช้ค่าจ่าย แต่รายจ่ายต้องมีนั่นมีหยังแหน่ ใช้ตรงนั้นจักบาท ตรงนี้จักบาท แล้วก็สรุปออกมานะครับ ก่อนจะได้เดินทางเบิดเท่าใดนะครับ เข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆ อ้ายดิวนะครับ คลิปเก่าๆ คลิปเก่าๆ เลื่อนเบิ่งเลยครับ คลิปเก่าๆ อ้ายดิวเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเบิ่งนะครับ มันจะมีอยู่นะครับ มันจะมีอยู่ ว่าอ้ายดิวได้ลงไว้อยู่นะครับ แต่มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้อ้ายดิวก็พามาบอกพี่มาบอกน้อง ก็อ้ายดิวก็พามาเบิ่งซื่อๆ นะครับ ว่าออฟฟิศอ้ายดิวเป็นจั่งใดนะครับ มาเบิ่งออฟฟิศอ้ายดิวพร้อมนะครับ ว่างๆ นะครับ อ้ายดิวได้มาพาเบิ่งออฟฟิศ ออฟฟิศอ้ายดิวนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องนายจ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องรวมนะครับ ห้องรวม ห้องใหญ่ ห้องรวม อ้ายดิวก็มีเวลา อ้ายดิวก็พาพี่พาน้องมา ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับพ่อพี่น้อง กะว่างๆนะครับ เดี๋ยวกะจั่งใดล่ะ ออกมาหวัดดีพี่หวัดดีน้อง จากที่อ้ายดิวห่างหายกันไปโดนนะครับ <laughs> ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อ้ายดิวก็บ่ค่อยได้ออกไปไสนะครับ ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะครับ ก็บ่ค่อยได้ออกมาแชร์ประสบการณ์สู่พี่สู่น้องฟังนะครับ แล้วมื้อนี้อ้ายดิวก็มาเว้าเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ ก่อนจะเดินทางมาเนี่ยมันต้องเบิดเงินเท่าใด แล้วก็เฮามาอยู่นี่คนเก่าคนใหม่เขาดูแลกันดีบ่นะครับ ก็ค่อยมาลองเบิ่งนะครับ ถ้าเจอหม่องดีมันก็ดีนะครับ เจอหม่องบ่ดีมันก็ค่อยปรับตัวกันเอานะครับพ่อพี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้ อ้ายดิวหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์บ่น้อยก็หลายสำหรับคนที่จะเดินทางนะครับ ก็ผู้ใดอยากให้อ้ายดิวเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังนะครับ ก็คอมเมนต์กันลงมานะครับ คอมเมนต์กันลงมา คอมเมนต์กันไว้ เดี๋ยวอ้ายดิวสิเข้าไปอ่านนะครับ คลิปใดอ้ายดิวพอสิหาข้อมูลให้ได้ เดี๋ยวอ้ายดิวสิมาเฮ็ดคลิปบอกพี่บอกน้องคือเก่านะครับพ่อพี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้อ้ายดิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องอ้ายดิวนำเด้อครับ ก็สำหรับมื้อนี้อ้ายดิวขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ